Random Clip ค่ะ เขาคิดยังไง หลังจากที่คุณตัดจบกับเขาไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะ เขาคิดว่า เขารู้ว่าคุณตัดจบเขาจริง ๆ มันมีความเงียบเกิดขึ้นเห็นไหมคะไพ่พระเทวฤาษีเกิดขึ้น มันมีความเงียบ แต่ในความเงียบในความสัมพันธ์อะพอคุณห่างจากเขาไปแล้วอะมันเหมือนกับเขาได้ตื่นรู้ไพ่พระเทวฤาษีคือไพ่ครูนะ เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงว่า หลังจากที่คุณเงียบตัดจบกับเขาไป คุณหลุดออกจากเขาไปแล้วจริง ๆ นะ แต่เขาอะกลับตื่นรู้ในความสัมพันธ์นี้ กลับได้มีเวลาทบทวนในด้านของสิ่งที่ตัวเองได้กระทำมาโดยตลอด ที่ทำผิดกับคุณ มันมีไพ่แห่งเทพพระศุกร์เกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขจะเป็นโภคทรัพย์เสมอไป ในที่นี้ในสิ่งที่เราถามมันอาจจะหมายถึงการที่ในอดีตเขาไปลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเคยไปลุ่มหลงมัวเมาไปตกหลุมรัก ไปดึงความสัมพันธ์ซ้อนมาก็ได้เพราะกามเทพก็ขึ้นเหมือนกันเนาะอาจจะไปมีความสัมพันธ์ผิดๆแล้วคุณไปจับได้และเกิดการตัดจบกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ พอตัดจบเกิดการตื่นรู้ ทีนี้สิ่งที่เขาจะ action ต่อไปมันเหมือนกับพอตื่นรู้แล้ว ได้ทบทวนตัวเองแล้วบนความที่เงียบห่างกันไป อยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งค่ะ อยากจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งได้ไหม อยากมาขอโทษ อยากมาขอโอกาส เพราะเขายังรักคุณอยู่และเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ